สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ บรรยากาศตอนเช้าครับนี่ครับ นี่สวยไหมครับ มันบรรยากาศตอนเช้าให้ดูครับ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องทุกท่านนี่ครับ ว่าจะมาดูปลาโลมาไม่มี เขาบอกตอนนี้มีปลาโลมาครับ มีปลาโลมามาเล่นน้ำ มีเป็นฝูงครับมานี่ครับ นี่ นี่ชาวบ้านก็มาหาหอย กิจวัตรประจำวันครับสอบถามแล้วไปหาหอย เขาออกเลไม่ได้ครับน้ำ น้ำเขาเรียกว่าน้ำ น้ำเสียหรือน้ำนิ่งน้ำมันนิ่งน้ำมันเสียเขาเรียกประมาณนี้ภาษาชาวบ้านเขาครับ นี่ครับ น้ำมันเสียน้ำนิ่ง นี่ครับ คลื่นไม่มีครับลมไม่มีสงัดเงียบมากครับทะเล ชาวประมงก็ออกหาปลาไม่ได้ครับเขาบอกคลื่นคลื่นมันแบบน้ำมันนิ่ง น้ำนิ่งออกหาปลาไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ท่าเรือครับท่าเรือ ท่าเรือขึ้นหาปลาครับ เขาก็ ไม่มีเรือออกเพราะว่า มีแต่คนไปตกเบ็ดครับเนี่ยที่เรือที่เห็นอยู่นะเขาไปตกเบ็ดกันนะครับ ไปตกเบ็ดกัน อยู่ไกล ไปตกเบ็ด เพราะว่าเขาก็ดัดแปลงครับเพราะว่าช่วงนี้ประมงก็ออกหาปลาไม่ได้ ทะเลมันเรียบมันคลื่นไม่มีเขาเรียกทะเลทะเลตาย น้ำมันอะไรไม่รู้นะ ถามสอบถามชาวบ้านเขาสักพักครับ ชาวประมงก็ไม่มีรายได้ครับ เหมือนอาการโควิดครับ <laughs> ผมก็ยังมีงานทำครับ มีงานทำอยู่ ก็ดีกับปีที่แล้วปีแล้วนี่ขับวินได้วันละยี่สิบบาท สามสิบบาท สูงสุดสี่สิบ แปดสิบครับ แต่ ชีวิตเราก็ต้อง หากินเช้า หากินเช้าค่ำครับเราก็ต้องดำเนินการต่อไปครอบครัวครับ <coughs> ครอบครัวเราต้องทำครับ ถ้าไม่ทำเราก็อดครับ ไม่มีกิน โควิดเราก็กลัวนะครับโควิดเราก็กลัวนะครับ กลัว นี่ครับ วิววิวครับ ดูครับบรรยากาศ บรรยากาศทะเลยามเช้าครับ ผมก็มาทำงานครับมาทำงาน มาทำงานก็เหมือนมาเที่ยวด้วยครับแล้วก็ แต่เราก็ พยายามหลีกเลี่ยง แต่แถวนี้โควิดเขาบอกว่าไม่มีครับ ไม่มีแถวนครศรีธรรมราช มีแถวสีเขาบอกแถวสี สีชน สีชนเยอะหน่อย แต่แถวนี้ไม่มี ก็สอบถามชาวบ้านเมื่อกี้ครับ เขาหาหอย หาหอย คุยนั่งคุยเขาอยู่สักพักหนึ่ง นั่งคุยเขาอยู่สักพักหนึ่ง เขาก็บอกช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรครับ ประมงก็ออกไม่ได้ครับ ออกทะเลไม่ได้เหมือนกันครับ น้ำทะเลเป็นแบบนี้ครับ น้ำทะเลเขาเรียกน้ำทะเล น้ำทะเลเสีย เพราะว่า ไม่ใช่เสียเหมือนใน น้ำเสียลงนะครับ น้ำทะเลมันนิ่ง มันน้ำทะเลมันตายครับ เนี่ย มันไม่มีคลื่นครับเนี่ย เรียบไปกันหมดเลยครับ ปกติทะเลนี่มันจะมีคลื่นโอ้โห สุดยอด นี่ไม่มีคลื่นครับ เก็บภาพมาฝากฝากกันดูครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ กำลังใจทุกคน ผมขอเป็นกำลังใจให้ คนที่ลำบากกับผมก็ยังมีเยอะครับ คนที่มีลำบากกับผมก็ยังมีเยอะครับ หมาสองตัวเล่นน้ำครับ หมาสองตัวเล่นน้ำ <laughs> เขามาจากของเขา ได้ได้คุยเขาเมื่อกี้นี่ เขาก็มาหาหอยหาอะไรพอ ผมว่าแล้วครับ ทุกคนครับต้องดิ้นรนครับ ดิ้นรน ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอด เหมือนผมเหมือนกัน ที่ผมก็มาทำงาน ทำงานด้วย ก็มาทำงาน ผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมผม ไม่มีอะไรมาจาก นอกจากความจริงใจครับจริงใจให้กันและกัน นี่ครับ นี่นั่งคุยกับชาวบ้าน เพราะว่ามาเที่ยวเหรอบอกบอกไม่ได้มาเที่ยวครับ <laughs> มาทำงานครับ เออคุยกันกับแกนั่งคุยกันก็ นั่งคุย น้ำจะลงนะครับเดี๋ยวนี้ น้ำจะลงอีกแล้ว ผมกะว่า มานี่เออน่าจะมีลมแรงๆเหมือนทะเลนี่ไม่มีลมครับสงัดเงียบ ให้ดูปลาโลมาก็ไม่มีครับปลาโลมาเขาบอกปลาโลมาชอบมาครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีบรรยากาศที่สวยสวยแบบ ชาวเลชาวเลให้ดูครับ แต่ถ้าผมไปไหนก็จะมีคลิปที่สวยให้ดูท่านท่านดูครับ อย่าลืมเบื่อผมนะครับขอผมขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ก็ขอสวัสดีครับผม บรรยากาศมีเรือครับ เรือยังจอด โอ้ ป่า นี่ก็ต้นมะพร้าวครับ สวัสดีครับผม ขอขอบคุณมากครับ ผมเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ